ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ป้อนผลไม้สายฟ้าน้องโชค แล้วก็เป็นคะแนนต้นสับปะรดให้น้องโชคได้ทาน ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่แวะอุดหนุนผลไม้สายฟ้ากับน้องโชคนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย
ให้ปลาดาวไปกัดมันได้
ค่ะ ให้แม่นัดน้องโชคกินดูซิว่าจะอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับผม อืมกลัวอะไรเหรอลูก กลัวอะไร คุณยายนู้นอยู่ฝั่งนู้นเอง อยู่ไกลอยู่ อืม ใต้ต้นสับปะรด โอ้ เวลาก็ถือกล่องซะจน อ่ะ ระบุกระเบกเลย โชคครับหันหน้ามาข้างนี้หน่อยครับผม ว้ายไม่กัดปล่อยลมด้วย อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยครับ โชคบอกว่าขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่ป้อนผลไม้ผมได้เป็นต้นสับปะรดให้ผมได้ทาน ขอให้แม่นะคะ มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผม ร่ำรวยจ้า